จะดีแค่ไหนครับ ถ้าเยาวชนไทยเห็นคุณค่าและก็ให้ความสำคัญกับเรื่องพลังงานทดแทนอย่างจริงจัง
ในหลายพื้นที่ของอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์แม้จะเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เพราะมีน้ำให้ใช้ตลอดทั้งปีแต่แหล่งน้ำกับพื้นที่อาศัยและพื้นที่ทางการเกษตรมักอยู่ห่างไกลกันทำให้ชาวบ้านต้องหาบหรือสูบน้ำขึ้นมาใช้ซึ่งยุ่งยากสิ้นเปลืองพลังงานและทำให้เกิดค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมากแต่ทุกปัญหามีทางออกครับ
ลำธารสายนี้มันมาจากภูเขาครับ เป็นน้ำธรรมชาติ น้ำไม่ขาดคลองครับ ไหลตลอดปี ก็ตอนสมัยโบราณปู่ย่าตายายพ่อแม่ก็ต้องได้หาบน้ำใช้ครับ หาบน้ำจากลำคลองตรงนี้ครับ เพื่อจะไปใช้บนครัวเรือน ก็พอต่อมาก็มีน้ำประปามาก็ใช้น้ำประปา พอมาคิดอีกทีก็มันค่าใช้จ่ายมันก็สูงครับ ประปาก็แพงครับ แล้วก็เราก็สนใจเรื่องพลังงานทดแทนด้วย แล้วก็ลองมาทำปั๊มที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์ครับ เป็นพลังงานทดแทนนะครับ
ปั๊มสูบน้ำนี้จะได้รับพลังงานไฟฟ้ามาจากแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งอยู่บนหลังคาบ้านโดยเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานไฟฟ้าส่งผ่านมาตามสายไฟไปยังมอเตอร์ของเครื่องสูบน้ำที่เขาประดิษฐ์ขึ้นนั่นเองครับ
หลังจากได้ไฟมาแล้วนะครับ เป็นไฟกระแสตรง 12 โวลต์นะครับ ก็จะมาปั่นตัวมอเตอร์ตัวนี้ แล้วก็มีสายพานดึงต่อไปที่ปั๊มชัก ก็สามารถปั่นน้ำขึ้นไปใช้ได้ครับ ไฟนี้เป็นไฟ DC นะครับ กระแสตรง เราสามารถจับได้ไม่อันตรายนะครับ ท่อตัวนี้นะครับ ก็ต่อมาจากปั๊มชักข้างบนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องได้ใช้น้ำที่ลึกมากเป็นน้ำธรรมชาติน้ำตื้นๆก็สามารถดูดขึ้นได้ครับ หลังจากได้ตอนน้ำที่ปั๊มนะครับ แล้วก็เรามาแยกที่3ตา 3ทางนี้ก็สามารถไปทางรดน้ำดอกไม้ต้นไม้ในสวนได้ แล้วก็อีกหนึ่งทางก็ไปใส่แทงน้ำเพื่อที่จะไปใช้ในครัวเรือนได้ครับ ผมเรียนจบสายช่างมาครับ แล้วก็ มาทำเกี่ยวกับพลังงานทดแทน เพื่อจะไล่ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนครับ ทำมา 4-5 ปีแล้วครับ เกี่ยวกับพลังงานทดแทน ลองผิดลองถูกมาเรื่อยครับ ก็ถึงได้มาถึงทุกวันนี้ ก็หนึ่งก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน แล้วก็ ในครอบครัวก็ มีความสุข แล้วก็ช่วยกันทำ แล้วก็ไม่ต้องได้เห็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายต้องมาหาบน้ำ เรามาทำพลังงานทดแทนอย่างนี้ขึ้นไปใช้ในครัวเรือนได้ครับ ก็อยากให้มาทำกัน จะได้อย่างน้อยก็ ครอบครัวมีความสุขครับ อันดับแรก แล้วก็ต่อมาก็ค่าใช้จ่ายก็ลดลง แล้วก็อยากให้หันมาทำกันนะครับ พลังงานทดแทน
ใช้ไฟก็น้อย จะน้ำน้อยน้ำมากก็ใช้ได้แม่ช่างคิดช่างทำสมกับเป็นคนรุ่นใหม่ในยุคไอทีจริงๆเลย ว่าแต่ว่าใครจะนำแนวคิดดีๆอย่างนี้ไปใช้บ้างก็ไม่ว่ากันนะครับ สนับสนุนโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด